สวัสดีครับมากินข้าวกัน มื้อเย็นครับ มื้อเย็น ดู ไฮโซมาก กินหรูวันนี้กินหรู กินหรู ปลากระป๋อง ไข่ต้ม น้ำพริกแมงดา มีสตอ มีสตอ มะเขือพวงมะเขือพวงนะครับ กินหรูได้มื้อนี้ครับ คือคือจะกินนะ คือจะกิน มากินเบิงมากินอาหารแบบนี้ครับ มากินแบบบานๆเบิงสตอพริก อืมปลากระป๋อง เข้ากัน ครับ อืม อืม แต่แมงดา อืม แซ่บด้วยครับ ลองกินเบิง อืม กินก่อนไปไหนรู้ไหม ข้าวเหนียว แซ่บครับ ปลากระป๋อง อืม สตอ เขือพวง ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ กินง่ายๆแต่ว่าแซ่บ สีสันดูหรูดูหรูเนาะครับเนาะ เลยครับ พอแค่นี้ มื้อเย็นกินไม่เยอะ มื้อมื้อเย็นกินกินบ่หลายกินอย่ากินหลายกันนะครับ มันสิพุงออก อืม กินง่ายอยู่ง่ายๆไข่ ไข่แดงไม่อยากกิน โอเคครับ จุ๊บ